แมว mutant แล้วไอ้เหี้ย
แมวตายวะ
กลายเป็นจิ้งจอก
แมวมัน mutant
Chapter 5
นี่ไง
ไอ้สัตว์แมวมัน
นี่
What the fuck
กลายเป็นประตูไอ้เหี้ย แตก
What the fuck
กูบอกมึงแล้ว
นี่ล่ะมีอีกหนึ่งด่านตรงนี้
What
แมวมันกลายเป็นประตูเฉยเลยเหี้ย อะไรเนี่ย
โอ้ my god
ไงแต่ไม่ อิ่มใจไหมล่ะพี่อิ่มไหมล่ะ
อิ่มเลย
เหี้ยแมวมึง invulnerability ว่ะ
เฮ้ย ไม่
immortal ไอ้เหี้ย
มันจะเป็น
เดี๋ยวแบบเดิมป่ะเนี่ย
มันจะย้อนกลับเป้าแบบว่าอะไรวะย้อนอะ
เนี่ยแบบนี่มันแบบเดิมเว้ย
ใช่มันจะย้อนไงแบบว่าเรามาแล้วเราก็ต้องย้อนกลับ
โอ
แซ้มแล้วกูจะบอกไอ้เหี้ยโคตรยาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้เหี้ยอะไรแซมมันเป็นอย่างนี้มาแล้วรอบหนึ่ง
ทำไม
โอ้โหแม่ง Inception ไว้สัตว์
บันเทิงแล้ว
เนี่ยตั้งแต่กูได้ยินเสียงเพลง Hans Zimmer แล้วไอ้เหี้ย Inception ชิบหายเลย
เจ็ดแม่
เรียบร้อย
เชี่ย
นี่คือความฝันคุณลองปั่นลูกข่างสิ
โทเทมของนายคืออะไรล่ะบี
โทเทมของนาย
สนุกแล้ว
ไม่ต้องซีเรียสแซมหรอกกูให้ดูก่อนเลย
คืออะไร อันนี้คือรอบที่แล้วเว้ย
รอบที่แล้วที่กูทำ
ที่เล่นมาครั้งที่แล้ว
เพทูเก่า
นี่คือมูฟมึงหมดเลยเหรอ่ะ
ใช่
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 โอ้ โทเทมของนายคืออะไรล่ะบี แล้วตัวมึงทำอะไรต้องออกย้อนทางกลับไปอะนะ
ใครก็ไปนอนตัวช่วงนี้
ใช่ย้อนเข้า
เออ
โอ้
ประตูนี้
Inception ยิบหาย
เอออันเนี้ยมันต้องปิดประตูสีม่วงแล้วเว้ยใช่ไหม เนี่ยต้องปิดประตูสีม่วง
ออกประตูตอนนี้ประตูม่วงปิดไม่ได้เว้ย ตอนนี้มันไม่มีให้ปิด
ใช่อันนี้ปิดได้ก็สบายแล้วดิโอ้ยดีนะกูเอาแมวล่อคืนไอ้สัสสบายแล้วง่าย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 
เออ easy ว่ะ
โอ้ โห เทคนิค
ไม่ไทยเหมือนรอบที่แล้วไอ้เหี้ยมัน
เฮ้ยทำไมเหมือนมีน้องตัว mirror ด้วย
ใช่กูเห็นมีน้องอยู่ข้างหลังด้วยหนึ่งคน
เนี่ยนะ
กลางไหนวะ
เนี่ยน้องโฮโลแกรมอยู่หนึ่งคน
อ๋อรอบที่แล้วไงเพทูเก่า
อ๋อ Inception อีเหี้ย
ฮันซิมเมอร์ไหมล่ะมึง
เนี่ยแล้วกูกว่าจะคิดแมวเห่าได้อะนานเหมือนกันนะเกือบ20
ซาวแท็ก
นาที เนี่ยกูติดตรงแมวเห่าตรงเนี้ยรอบแรกอะนานมากแล้วกูก็ไม่รู้จะทำไง แล้ว
สับใหม่แมวเห่า
คิด
ออมสินแมวเห่าได้ยังด้วย
กูไม่น่าอะไรกูขอโทษ
เอา
ช้าไปช้าไปช้าไปเฟรมนึง
บิ๊กแล้วมึงจะนอนเมื่อไหร่
ฮะ
บิ๊กมึงจะนอนเมื่อไหร่ทีเนี้ย
บีช้าไปเฟรมนึง
เมื่อเกมจบ
จนกว่ามันจะจบอ่ะ
ปิดประตูเออ
แล้วมัน
แมวมันจะเข้าไปหาอีกรอบนะเว้ยอย่างเงี้ย
จะเจอกันเองได้ไหม
เออโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่า
ห้ามเจอกันเหรอวะ
โอ้
ใช่ห้ามเจอกัน
โอ้
โอ้ my
ไม่เป็นไรเราปิดประตูแล้วเราปิดประตูแล้ว
เจอกันไม่ได้
อ๋อ มันเป็นการกลับมาแก้ไขอดีตมาไว้เฮียเพราะนาฬิกามันย้อนกลับไงไอ้เข็มอะที่มันเป็นแสงสว่างอะมันเป็นการ เพิ่มแสงกับโทนเข็มเว้ย ไม่ใช่กามเข็ม อันนี้ที่กูคิดนะเว้ย
เอาแล้วบี
เดี๋ยวมันโทนเข็มเอาไว้ด้วยนะมันเพิ่ม
ใช่ใช่ หรือเปล่าวะ
เออ
เร็วไป
เออมันตามเข็มนี่หว่าไอ้เหี้ย
ไป
แล้วทำไมมันถึงมันย้อนเวลาวะไอ้เหี้ย
ปล่อยมันเถอะ
หรือเปล่าวะกูอยากหาเนื้อเรื่องไงข้อมูลแม่งแบบรอมันคืออะไรอะอะไรคือรอของเรื่องนี้
บอกอะไรใจรักคนนั้นแหละ
มัน
กูมาคิดว่ากูเป็นเอเลี่ยนเหรอวะ
เฮ้ยได้นาฬิกาว่ะ
เอาวะ
เฮ้ยด่านแรกวะ
ว่า งั้น story ก็คืออยู่ตรงเนี้ย มึงต้องไปเก็บไอ้ชิ้นเนี้ยมันถึงจะมีเนื้อหา
แต่มันก็ไม่บอกอะไรเลยนะถึงเก็บได้อะ
มึงต้องเก็บไปได้เยอะไงแล้วค่อยมาแบบ อ่านรวมกัน
ปลดล็อกเลยอะ
แล้วเมนูเรื่องมันมีแค่เริ่มเกมกับตั้งค่านะ
<laughs>
เทียบกับกูชอบ IQ กูอะที่กูคิดตรงนี้ได้เนี่ย เฮียหลอกแมวสองชั้น แล้วกูรู้สึกว่ามันต้องทำอย่างนั้นจริงๆ
ใช่ใช่
แล้วตัวสองคนไม่เจอกันไม่ได้นะประเด็น
Inception ไงเพื่อน
ไม่ไงเดี๋ยวมันเป็น doppelganger ไงคนเดียวกันเจอกันมันต้องตายคนนึง
เออ เฮ้ยแล้วกูมีลูกกลมๆไอ้ตรงนี้ทำไมกูไม่เก็บวะ เห็นไหม ตรง activate อะ
เออ ไม่มันเก็บไม่ได้ดิ
อ๋อแสดงว่าเผื่อต้องใช้ไงเผื่อต้องใช้
อ้าวเรียบร้อย
อ๋อก็คือกูอัจฉริยะเกินไปโดยการเอาไอ้เหี้ยนี่มาขังไว้ตรงนี้แล้ว
มันเก็บไม่ได้ อ่า
ใช่ใช่ นี่ไงได้เชมเป็นป่าวะ
เนี่ยครับ เนี่ย story อยู่ตรงนี้ไง
ไม่ มันได้เออว่ะเหี้ยทำภารกิจสำเร็จ แสดงว่าบางอัน
อ๋อใช่ใช่
เฮ้ยบางอันกู
ภารกิจนั่นคือแบบมึงไม่ได้เอาไปฆ่าไงมันก็เลยแบบได้ภารกิจสำเร็จ
อ๋อใช่ใช่มันเขียนข้างล่างว่าไม่ได้ฆ่า
เยี่ยบอย
อ๋อ
หุ่นยนต์
เอาล่ะ
โอ้
ใช้คำว่าฆ่าได้ยังไงเรียกว่าพังเฉยๆก็พอ
หนอนหนอนเป็นประตู
ก็มันไม่เถียงว่าฆ่ามึงเถียงเกมปะล่ะ
หนอนเป็นประตูเหรอวะเนี่ย
เห็นแม่แล้วกูนึกออกเลยที่กูแบบอัจฉริยะที่ไม่กดตามไอ้มิก
<laughs>
เย้
<laughs> หัวระเบิดแน่มึง
ดูแมวจูกูแต่
แมวแม่งแบบบินวิ่งกันหลายรอบเลยไอ้เหี้ย
อ้าว
อ้าวอ้าว
กูต้องจุกพร้อมแมว
อ้าว ต้องชูคอแมวด้วย
ต้องจุก
อื้อหือ
โอ้เอาละเริ่ม
ต้องหลบ
แล้ว
สับ
จากแมว
แมวมันเห็นได้ด้วยนะต้องห้ามให้แมวเห็นด้วยไอ้เหี้ย ถ้าแมวเห็นคือแม่งน่าจะไม่ผ่าน
จริง โอ้ โอ้ Inception เฮียโอ้
โอ้ ต้องไปกดเปิดเองอ่ะกูว่า
เออเพราะหุ่นมันไม่กด
เออ
เฉียเอ้ยเฉียเอ้ยแล้วแมวแม่งจุกไอสัตว์
จุกอะไรบ้าง
ไอ้บี ไอ้บี ขำ
โค้ดที่นายเขียนมันบั๊กยังไงล่ะบี
จุกตัวเอง
อยู่ตัวเองไอสัตว์
โอ้
เออ
ไอ้เหี้ยตรงนี้กูจำได้ว่ากูจุกไม่ได้ดีกว่าไปเฮ้ยไม่ได้
เหี้ยจุกทั้งหุ่นทั้งแมวเลยเหี้ยเอ้ย
ไป
เอาเหยียบ
แมวแม่งร้องพอดี
แมวมันโดนได้แต่มันแค่ร้อง
โดนได้เหรอมันไปแสงขึ้นอ่ะ ไม่รู้ว่ะ
แต่เมื่อกี้มาเหยียบทับมาไม่เป็นไรนี่
โอเค
เหยียบทับแมวอยู่
ไปที่อื่นได้ไหม มึงนี่นะที่ดีๆไม่ชอบ
เข้าซอกไปเลย
ไปไปเออไปด้วย กูไปด้วย
แล้วก็จะเอ๋แล้วเว้ยหรือเปล่าวะ
กูว่ากูไม่เป็นไรกูว่าไม่เป็นไร
ไม่ อ๋อเมื่อกี้มันกดซ้ำ
แอะเฮ้ยไม่เป็นไรนี่หว่า
ไม่เป็นไรลองไม่ได้ลองได้
อ๋อเวลามันเจอมันจะร้องเว้ย
อ่า
เวลาแมวมันเห็นมันจะร้องเฉย
อ่าฮะ
โอ้ย
มึงดูมึงจุ๊บเองนะบี
ยกแมว รอแล้ว
เกี่ยว
อืม
กูไปรอนู้นอีกไอ้เหี้ย หนีแมวจุ๊บแมวจุ๊บ
ถ้ามึงก็ดูแล้วไม่ทำแบบไปเล่นกับคนโง่เว้ย
เออไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บเลย สบายสบาย
อัจฉริยะ
ทำภารกิจ ลี
อ่า
ไม่มันภารกิจอะไรวะลีลิกเหรอ ลี
ลิลิก
เมียวอย่างน้อยอย่างหนึ่งเมียวอย่างน้อยหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
เมียว
อ๋อต้องเหยียบแมวหนึ่งครั้ง
ไม่ใช่เห่าอ่ะไม่ห้องอ่ะ
<laughs> เห่าเห่าผมเขียนผิด
ต้องเออใช่ใช่ โอ้โหไอ้ด่านเที่ยนี่ บีลาก่อนเพื่อน <laughs> สู้ๆนะ
แล้วกูต้องย้อนจากไอ้เหี้ยนี่โอ้โหย้อนจากนี่
แล้วต้องไปเจอตัวเองห้ามเห็นตัวเองเลยนะ
ไม่เป็นไรมันฆ่าได้หรือว่าห้ามฆ่าดีวะ แน่ตรงนี้ได้ก่อน
ลองแบบไม่ฆ่าจะเอาใช่ไหม
เรียบร้อย
มีเสียงอะไรสักอย่าง
ไป ไม่เห็น
ไฟแบบเออ
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit ต้องแบบต้องเร็วเลยนะเพราะจะปิดประตู จังหวะสวนกันเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่ได้เอาใหม่
นัวเป็นขี้เลย
หรือว่าเราต้องรอให้มันปิดก่อนวะ
ไปจากข้างล่างแทนได้ไหม
แล้วรอให้เปิดอีกรอบหนึ่ง โดยที่ไม่ได้ฆ่า ซึ่งโคตรยาก
เชี่ยนิดเดียวเองไอ้เหี้ยเอ้ย
ซาวแท็กแม่ backtrack ด้วยสัตว์
เออใช่ใช่ใช่
ก็แท็กย้อนกลับเลย
แบบ backtrack
เออเพิ่งสังเกตเหมือนกัน
โอ้ shit โอ้ คนทำเกมแม่งสุดยอด
ไม่ดีอ่ะไม่ดีอ่ะวิ
ดีดีชอบชอบมันไม่รอดเว้ยต้องไปหลบตรงโต๊ะเลยอะ
มันมีตรงไหนที่มัน
โต๊ะตรงกลางห้องอะน่าจะได้อยู่มั้ง
กูรู้แล้ว กูรู้แล้ว กูไม่เคยหันหลัง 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 กูไม่เคยหันหลัง
กูไม่เคยหันหลัง
กูไม่เคย
ตามตัวเองว่ะ
กูไม่เคยหันหลัง
กูไม่เคยหันหลังกูไม่เคยหันหลัง
<laughs> โอเค
เออ โอ้
โอ้โห big brain
โอ้
big brain โม
โอ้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 
epic gamer moment โอ้โหแตก กูหันหลังแล้ว หลบตรงมุมดิหลบมุมห้องเออ นั่นแหละไอ้เหี้ยมันตาถั่วตรงมึงมันตา
เออ
โง่กูไม่เคยหันหลังไอ้ควาย
วิ่งกลับ
ใคร
วิ่งกลับ
ควาย
สั่ง
วิ่งกลับวิ่งกลับ
ด่าตัวเอง
วิ่งกลับได้วิ่งกลับได้
เออเดินตามหลังไว้ นี่ epic gamer moment ไปแล้ว
เออจุ๊ก
พอก
จุ๊กใครก็ไม่สะใจเท่าจุ๊กตัวเอง
แชมป์ ไอ้เหี้ยพอกแชมป์ไม่ตัด
ไอ้เหี้ย
รู้สึก
โอ
นี่คือที่มาคำว่า
้เคกระซึม
จุ๊กตัวเองยังไงล่ะบี
จีเนียส จีเนียส จีเนียส
ตัวฉันอีกคนนึงนะ
เราเดินตามตัว ฉันไม่เคยมองหันหลัง
พอกเกอร์ ไอ้เหี้ยไอ้ชีวิตล็อก
ลางบอกเหตุนี่ไงมีลางบอกเหตุว่ะ ไอ้เหี้ยมันไม่บอกว่าเมื่อคืนเราก็เดินตามมาเท่านั้นด้วย
เออใช่ต้องทำเองไป ถึงจะรอด
เดี๋ยวดิ
เดินตามสต็อกเกอร์ ตามไหนวะเนี่ยตามไหนปะ
เฮ้ยอันนี้ง่าย
ไม่ใหม่อะตัวเรา
ไม่มา
กูมันต้องไปด่านเดินมาตลอดอะ
การเดิน
อืม
กูจำได้เลยว่ากูอะ เดินเข้ามาหลบตรงนี้เว้ยแล้วแม่งแล้วกูก็จู๊ออกไปเลย
เอาอิง
easy อย่างวะอันนี้
เกมมันขายเนื้อเรื่องอยู่เว้ยตอนเนี้ย
มึงกดทำไมหลายรอบ ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดหลายรอบ เพื่อความฮา เออ
เพื่อ
เออ
แล้วทำไมไม่ผ่านวะ
ฮัลโหล
อะไรวะ อ๋อ สวิตช์ในห้องหรือเปล่าต้องไม่กดช่วยเพื่อนตัวเองวะต้องกดช่วยตัวเองวะ ช่วยตัวเอง เอ คือยังไงวะ
มาแล้ว
แมวแมวแมวอยู่ไหนแมว please
เออ
เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไงวะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยกูหายแป๊บเดียวเอง
คือตัวมึงในอนาคตต้องช่วยตัวในอดีต
ตอนแรกก็จำไม่ได้หรอก
อันนี้คือตอนด่านที่เจอแมวครั้งแรกใช่ไหม
เนี่ยแล้วถ้ากูบอกเลยถ้าเล่นเกมนี้แบบว่าแยกกันสองแบบ2 วันนะตาย มันต้องเล่นวันเดียวให้จบ
จำที่เองไม่ได้เล่นเองไม่ได้เว้ย
เออ
เย้
ยิ่งเป็นแบบ 200 IQ แบบว่าคิดหนีจูไปไงเป็นไงกูอะจูเก่งอยู่แล้ว
เอาวะ ตัวฉัน มันคือที่ว่าคำว่าตัวฉันอีกคนนึงยังไงล่ะบี
ตัวทันในคนหนึ่ง จริงโคตรจริงอ่ะ
แล้วก็กดเล่นในประเด็นอ่ะ
ทำไมแมวถึงร้องครับทำไมแมวถึงร้อง
ทำไม มันถ้ากูไม่กดเล่นอย่างเงี้ยมันจะมาอย่างนี้ปะวะ เข้าใจปะก็คือถ้ากูไม่กดเล่นอย่างเงี้ยกูไม่มีเวลาเดินมาถึงนี่ได้เลยนะเว้ย งงไหมงงปะ
งงก็ได้อะ
กูงงแป๊บ กูของง
ก็คือถ้ากูไม่กดไอ้ปุ่มไอ้ประตูเนี้ยเพื่อปิดเปิดปิดเปิดอ่ะกูจะไม่มีเวลาเดินจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เลยด้วย
question mark
เอาวะเดินย้อนกลับมาตรงที่เก่า
story ไปไหนแล้ววะ
ตอน story ใหม่แล้วไอ้เหี้ยแล้วมันจะเป็นย้อนเป็นเตียงเป็น รูปคน พูดไปงั้นแหละไม่มีเลย นี่เป็นประตูแบบประตูในบ้านเซลดิกนะเว้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
โซดิก
ประตูแมว
โซดิกต้องดันออกมี5 บาน
ประตูโซบิกประตูโซบิก
เก็บถังขยะ
แมวหายไปแล้ว
สรุปแมว last boss
สัญลักษณ์มันเป็นสัญลักษณ์ใหม่ด้วยนะเว้ย
Illuminati confirm ผู้หญิงกลายเป็นแมวแทน
เออว่ะเฮียพาราด็อกสัตว์แล้วก็ช่วยตัวเองแบบลูปอนันต์
ไอ้เหี้ย โคตรโคตรแบบ next level
เฮียใครคิดแบบ
ผู้หญิงกลายเป็นแมวไปช่วยตัวเองหรือผู้หญิงที่เป็นตัวเองก็ช่วยตัวเองในอดีต ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่มันคือกูล่อเข้าไปห้องขังไม่ใช่วะ
ด่านแรกวะ
สุดท้ายมันก็กลับมาอยู่ที่เดิมไงล่ะบี
อืมใช่ใช่ใช่
ไม่รู้กูรู้สึกสยองขวัญ
เนี่ยด่านแรกเลยเว้ยที่ผีที่หุ่นมันออกมาดักหน้า
ลาก่อนบี
แล้วก็ได้ยินเสียงแมว
ซูมกล้องหาพ่อมา
มีผีตกลงมา
กลายเป็นแมว น้อง
โอ้คิดว่าน้องตาย
นั้น
คิดว่าน้องตาย
ไม่หรอก
ตลกแล้วตลกแล้วน้องตายก็เฮียแล้ว ก็เฮียแล้วลบเกมทิ้งดีฟัน
ออกมาแล้วคือมาช่วยน้องเหรอ
ใช่แหละ
ทั้งหมดเออ
เออน้องวินวอล์กปักหวาดดิ
เออน้องวาร์ปได้
น้องบิง
น้องคือคนสุดท้าย นี่คือเม็ดข้าว
หรือว่าน้องคือร่างจำแรงวะ
ฉันก็คือฉันยังไงล่ะ
เทียบเพลงเหมือนในนี่เลยแบบหนังจีนกำลังเศร้าๆอ่ะเจอนางเอกที่กำลังจะตายอยู่อ่ะ
ทำไมต้องจะตายด้วย
หนังจีนอ่ะมันหนังจีนอ่ะเพลงแนวนี้เวลาโผล่มา นี่ไง
นั้น
เออกูนึกภาพออกอยู่ถ้าเป็นหนังจีน
เอาวะ
What
เอาวะกดเพย์แล้วอะ
เฮ้ยปุ่มเพ What ขี้ขายอดีต
ตาสว่าง
What เริ่มใหม่
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย What the fuck
มันให้ดูเลยว่าเราเล่นอะไรไปบ้าง
What
เริ่มใหม่
อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เข้าประตูออกประตูเข้าประตูออกประตูอย่างนี้แหละ
โอ้โห
Time Paradox ไว้เหี้ย
ไทม์ไลน์มันถูกเติมเต็มแล้วยังไงล่ะ
ได้กรงนกมา
สำหรับใครที่ไม่ได้เข้าตอนแรกนะครับอันนี้ก็คือที่เรา play ทั้งหมดเล่นทั้งหมดของเกมนี้ แต่เริ่มเกมจนจบเกมเลย
เออคือ spoil เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยไม่น่าเหลือจังหวะนี้
spoil ตัวเองตั้งแต่เริ่มเกมจนจบเกม
มันจะ Inception กว่านี้ไว้ถ้าแบบแม่ง หันแบบเป็นทวนเข็มแทนอะ
นี่กูจบแล้วนี่เนี่ยจบแล้วนี่
กูเพิ่งเห็นตัวหนังสือครั้งแรกเมื่อกี้
เครดิต <laughs> เครดิตขึ้น
เครดิตแล้วนี่ แม่งจบแล้วแหละกูว่านะ
ปรเมศวงศ์สทายา สักอย่าง
นั้น
ขอบคุณที่ทำเกมดีๆมาครับผม
จะพักเขาจู๊บอกว่าเปล่า
ยอดยอด
นี่เพิ่งชับนี่เพิ่งเริ่มแรกต่างหาก
อันนี้เป็น episode 1 2 3 4 5ใช่ป่ะ
เออ
พี่นี่ prologue ครับนี่
chapter 2
prologue ยังไม่ถึงเกมยังไม่ถึง episode แรก
ไม่เดี๋ยวดูนี่จบอะ chapter 6ขึ้นเลย
ใช่ใช่
เออ
ถูกใจเลยเฮีย
Infinite Loop เนี่ยมันคือเกมอาร์เคดยังไงล่ะ
Infinite Loop ครับ พงศธร ชีวัฒนกุล วัฒนากุล
มันไม่ได้หรอกเกมถ้าเกมระดับเนี้ย
แต่เกมทำดีอยู่นะ
แต่สำหรับ
ไอ้ puzzle เนี่ยโคตรดีเลยชอบมาก
กูรู้ว่าค่าเหนื่อยค่าอะไรค่าอะไรเขานะ
พัซเซิลกำหมัด
puzzle ด่านสุดท้ายนี่คือกำหมัดจริง
เว้ย แต่สำหรับกูว่าประมาณ250กว่าบาทน่าจะพอแล้วอะ
chapter 4 เลย
นี่แม่ง 350เลยนะเว้ยเกมเนี่ย
เฮ้ย คิดเขา dev ระบบมาตั้ง4
350 เลย
ปีนะเว้ยบีกว่าจะ launch ออกมานะ
กูว่าเยอะกว่านั้น ก็เข้าใจอ่ะ ก็เข้าใจ
ให้เขาเถอะเขาอยากขายเขาปล่อยเขาไป
4ปีเลยนะเว้ย
ตกลงคือจบแล้ว
ที่เราจะซื้อไม่ซื้อ
ก็ซื้อมาแล้วไง ไม่ได้แคกไม่ได้แคก
ซื้อจาก Pirate Bay อ่ะบี
ใช่
ซื้อจาก Pirate Bay โอ้โห
<laughs>
เดี๋ยวได้ยินให้ต่อย
Steam ครับ Steam ผมเปิดหน้า Steam ให้ดูเลยเนี่ย
แต่กูรู้สึกว่าเพลงเนี้ย ซาวแท็ก ฟังซาวแท็กเพลินมาก
เออ
ให้เขาเลยเรื่องซาวแท็กเนี่ย
กูชอบที่ซาวแท็กแม่ง reverse อะ
ดี ใช่ใช่เหมือนกันเลย
อ๋อ
ซาวแท็กที่แบบแม่ง reverse backtrack นี่คือ
อ๋อ
เฮ้ยมีแมวมาเดินออกมา
อ่า
แล้วแมวก็กลายเป็นตัวสีทอง แมวสีทอง
แมวอะสุภสัญญา
โอ้ไอขนนกนี่เราได้มาอย่างยากลำบากโดยการสร้างสะพานและฆ่าหนึ่งคน
<laughs> เก็บ2 เม็ด
ตรงสะพาน
situation โซฟ
เฟรมต่อเฟรม
เดี๋ยวเราไปดูนี่ไหมแบบคนที่ผ่านแล้วอ่ะมันเป็น feel
ไปดู speedrun หน่อย
ไปดูไม่มีหรอก <laughs> จะมีเหรอ
บีมึงแทน speedrun เองไง
เออมันทำเลยบี แบบเล่นเองทำ speedrun เอง
มัน
เจ้าแรกในโลกใบนี้ เกมคนไทยด้วยเนี่ย
อย่าเลย
Timeline speedrun
กูอยากรู้สรุปน็อต
any percent
คือน้อนตายหรือว่าเขาต้องการจะสื่อว่าน้อนคืออะไร
คือเขาไม่มีในเรื่องเลยเว้ยมันคือต้องแต่งเอง
มึงอยากจะอุปทานอะไรขึ้นมามึงก็เอาเลย
ใช่ ก็คือแล้วรอดูน้าหมูรอดูน้าหมูเล่นแล้วน้าหมูตีความให้หมดเลย
แต่เรื่องมันไม่มีอ่ะ กูไม่รู้เหมือนกันเนี่ย ตีความเอง
แล้วจะตั้งชื่อแมวด้วยเชื่อกูไหม
ตั้งชื่อแมว ตั้งชื่อน้องตั้งชื่อแมว
เออ
ทุกอย่างคือ story
แล้วเขาจะพูดว่าน้องเห่าด้วยป่ะ
ไม่
น้องเห่า อันนี้พวกกูทำเลยไอ้เหี้ย
ไม่หรอก ไม่หรอกถ้าคลิปกูลงแล้วทุกคนพูดตามว่าน้องเห่าอ่ะแสดงว่าคลิปกูเป็นไวรัล
<laughs> ขอบคุณคุณด้วยนะเพื่อน
เฮียให้โอ๊ตไปตัดไปเป็นไอเฮีย
ใช้พลังใช้พลัง
โอ๊ตแม่งดูโอ๊ตไม่แอบดูเลยไม่เปิดไมค์มันแอบดูเฉย
อันนี้คือเล่นได้แล้วป่ะเนี่ย
spacebar spacebar มีหนึ่งก้อนมีหนึ่งก้อน
ไม่รู้ได้ไงวะ
เออ
เนี่ย chapter 6บอกแล้ว โอ้ยใช่
กลับมา
reverse น้องปะเนี่ย อีกหนึ่งก้อนเลยอีกหนึ่งก้อน
เอาน้องกลับมา
คือเป็นเกมที่ดีนะเว้ย แค่ไม่มีเนื้อเรื่อง ให้เราแต่ง
นี่ในเรื่อง
นี่ไงเนื้อเรื่อง
เนื้อเรื่องกูตีความเอง
ในเรื่องแบบ abstract เลย
แต่สแต็กจริง
มันเหมาะกับกูมากเลยกับการจินตนาการอ่ะ
แม่งแฟนตาซีชิบหายเลย
อ้าวเนทบ อกกูคิดในเรื่องไม่เป็น
กูบอกสร้างเกมให้ลง Steam ได้ก็บุญแล้ว
เกมก่อนในเรื่องที่หลัง
ก็เกมตอนแรกมันไม่ใช่ไอ้นี่นะเว้ยคน น้องกับแมวนะเว้ยมันเป็นพี่น้องฝาแฝดสองคนนะเว้ยเกมตอนแรกอ่ะ
ใช่ใช่ เอออ้าวน้องตาย
แล้วกูอยากจะบอกให้มันไม่ได้มีแค่หุ่นยนต์มันมีกล้องวงจรปิดด้วย เกมก่อนหน้านี้
What?
Chapter 6ไอบี chapter 6ไปเร็ว
ดูหน้ากูด้วย
ประตูเปิดแล้วเพื่อน
ดูหน้ากูด้วย
ต่อต่อต่อ
Another one.
รู้ไหมว่าเก่ง
กด spacebar
รู้ไหมว่า
And another one.
เพื่อ chapter 6
เก่งในสีขาวหรือ เปล่า
Another one.
let's go มาดู
จบเถอะแบบว่าไอ้เหี้ยถ้าออกปุ๊บมันปิดเกมให้เลยอ่ะน่าจะสนุกกว่านี้
เนี่ย ก็มึงบอกว่า300มันต้องเยอะกว่านี้ไหมฮะ
ใช่ก็ดี ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ก็ดีไอ้เหี้ย
ต่อภาค2เหมือนไอ้
กู
Home Sweet Home เนี่ยที่ขายภาคสอง
ไปเสียเวลาอะไร1 ชั่วโมงครึ่งวะด่านไหนวะ อ๋อด่านนี้แหละ ด่านขนนกอ่ะ
ถ่ายขนนกหน้ามันอย่างยากลำบาก ด่านสุดท้ายนี่แม่งเชี่ย
เนี่ ยฉันต้องทำยังไงต่อไป
Chapter 6
ฉันควรเดินต่อไปหรือเปล่า
สมองกูมีกล่องโตเลย
Chapter 6เขียนว่าบทกลาง
บทกลาง chapter 6เดี๋ยวเรา บทกลาง
ไอสัตว์
ยังไม่จบนะครับมีต่อพี่เอกมาเลยไอ้เหี้ย
ไม่มันเป็น episode เว้ย chapter กับ episode อันไหนใหญ่กว่ากันวะ
chapter ดิ
อันนี้มันบอก episode 1 2 3 4 เว้ย
chapter บท episode ตอนหรือเปล่า
แล้วมันเป็น episode 5จบใช่ป่ะถ้าแม่งเปลี่ยนเป็น
นะครับ
chapter 2ขึ้นมานะมึง
ถ้าเป็นนิยายไงมันจะเขียนว่าอะไรว่า chapter แล้วก็เป็นเล่มเว้ยแต่ว่าใน
Chapter
Netflix เนี่ยมันเอา chapter เป็นชื่อ season แล้วก็ในหนึ่ง chapter เนี่ยเป็นกี่ตอน
จบแล้วสินะ
ของกูที่กูเจอนะ
จบแล้ว
กลับมาเริ่มใหม่
ตบมือ end credit มาแล้ว
เยี่ยม chapter 6
end credit มาแล้วมึงจะให้อะไรอีกล่ะ
โคจิมะไง
ก็ post credit ไงเพื่อน
end credit ก่อน
เล่นต่ออีกเลย
นั่นไง
อ๋อนั่นเรื่องคือความฝันเว้ยนอนฝันนี่คือหนึ่งคืนของเขา ก็แค่คืนหนึ่งคืนที่ผ่านไปเป็นเกมหนึ่งเกม
แค่คนหนึ่งคนที่เดินผ่านมา
รอถ้า 7-8 ปีแล้วมึงฝันที
<laughs>
มึงไม่รู้หรอกกูไปเจออะไรมาบ้างมึงแค่เดิน
อันนี้แค่คืนแรกเว้ยอย่าไปคืนต่อไปคืนที่สอง้
โอ
ไม่มีนิรันดร์สุดท้ายปลดล็อกความสำเร็จ
สรุปคือแม่งฝันน่ะนะ
ใช่ใช่